เพราะว่าจะเอามา อย่าว่าอย่าว่าการนิเทศเลยแบบว่าเขาเรียกว่าแชร์ดีกว่าอ่าแชร์ประสบ
อืมมาแชร์ไอเดียกันเนาะมาแชร์วิธีการกันเผื่อว่าจริงๆแล้วคุณครูเนี่ยก็จะต้องเรียนรู้ไปกับนักเรียนเหมือนกันเนาะที่แบบที่ว่าจะแบบปรับตัวเองยังไงให้มันแบบมันโอเคกับสถานการณ์นี้ที่นักเรียนจะแบบไม่เครียดเกินไปคุณครูก็ไม่เครียดเกินไปและทั้งสองฝ่ายก็คือ
การณ์
win-win ทั้งคู่นะคะวันนี้ก็ขอยินดีต้อนรับคุณครูณัฐการอีกครั้งหนึ่งนะคะที่มาร่วม join in the classroom นะคะ Okay, so I would like to say welcome back M six slash three to our classroom. And today we're gonna start up with the vocabulary about extreme sport. Before we gonna start the lesson, I would like to show you guys the video clip about extreme sport. Okay. แล้วแล้วคุณณัฐการล่ะคะมีมี extreme sport ในประสบการณ์ชีวิตของตัวเองบ้างหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้ว Extreme Sport เนี่ยถามว่ามีเยอะเพราะว่าชอบกันแบบนี้อยู่แล้วถ้าถ้าลักษณะเหมือนกันแบบถ้าเป็นกีฬาจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ค่อยมีหรอก teacher T.Kanom แต่ว่าถ้าเป็น activity อ่ะจะมี
อื
อย่างเช่นเป็น
ม
ล่องแก่งอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เคยก็เคยทำเคยไปแต่ว่ารู้สึกว่ามัน <laughs> ที่แบบเสียวเสียว
<laughs>
แล้ว
ล่องล่องแก่งนี่มันเสี่ยวตรงไหนคะ
ไม่เสียวที่ส่วนล่างส่วนล่างเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าตั้งเราไม่รู้ว่าน้ำมันจะลึกไหมเนาะแต่จริงๆตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ลงที่เรือแล้วมีใส่เอ่อสวมชูชงชูชีพอะไรเรียบร้อยแล้วอ่ะเราก็คิดว่ามันลึกน้ำมันลึก
อืม
ตันตัน
ก็ล่องไปเรื่อย
อยากตัดคนเขาไง
อะไรนะลูก
เอเธอร์ว่าไงเอเธอร์เอเธอร์ลืมปิดไหม
อ่าครับโอ้
นั่นแหละเนาะมันเป็นที่ตื่นเต้นแต่พอมันเกิดอุบิเหตุเนาะเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยทำให้เรือเราเรือเราคว่ำเราก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วแก่งไม่ได้ทำให้เราเสี่ยวถึงจุดสูงสุดขนาดนั้นเพราะมันแค่ครึ่งแข้งเรา
อืม ไม่แต่คือความแบบว่าตื่นเต้นน่ะก็คือตอนที่เรือมันคว่ำไงคะถ้าเกิดเรือคว่ำแล้วแบบเรือจะแบบจะเกิดอันตรายกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันทำให้มันทำให้เกิดเออนั่นแหละมันมีความตื่นเต้นเนาะมันเป็น activity ตื่นเต้นแต่ว่าก็รู้แล้วว่าเออมันมันแค่ครึ่งแข้งนั่นแหละมันมันเป็นอะไรที่แบบ
อืม
จุดที่ของของการทำ activity เนาะการนั่นแหละประมาณนี้แหละ
โอเค ก็ขอบคุณคุณครูณัฐการด้วยนะคะที่ชื่อเก่งที่มาช่วยมาแชร์ประสบการณ์ให้เราโอเคสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณครูณัฐการนะคะที่ได้มาเอ่อร่วมเนาะร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในวันนี้นะคะนักเรียนทุกคนขอบคุณคุณครูณัฐการด้วยค่ะ
คันซามิดา
<laughs>
ค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะเจอกันข้างหน้าอย่าขาดนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Bye teacher.
บ๊ายบายค่ะ
Later.
Take care จุ๊บจุ๊บ